สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง arcana กันนะครับ arcana นะครับก็จะเป็นการ์ดรูปร่างแบบนี้นะครับ เราสามารถ เก็บได้ที่ ด่านที่ 4 นะครับ ที่ชื่อกาโลทาวเวอร์ โอเค เดี๋ยวจะมาอธิบายคุณสมบัติคร่าวๆนะครับว่าหลังจากเราได้มาแล้วเนี่ยมันทำไงได้บ้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราสามารถถือ arcana ได้ 3 ใบนะครับ ต่อการเล่น 1 รอบนะครับ โอเค ครั้งแรกเลยก็คือมันจะให้เราเลือกตั้งแต่ต้นเกมนะครับ รอบหนึ่ง แล้วก็กล่องนะครับที่ drop ตอนนาทีที่ 11 ก็จะสุ่ม arcana มาอีก 1 ชิ้นนะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายก็จะสุ่มมาตอนนาทีที่ 21 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของ arcana แต่ละใบนะครับ สำหรับ arcana ใบแรกนะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆเหมือนลูกตุ้มนะครับ มีสัญลักษณ์ว่า IV นะครับ arcana ใบนี้ความสามารถก็คือสามารถชุบชีวิตเพิ่มได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ยจะบวกเลือดขึ้นอีก 10% บวกเกราะอีก 1 นะครับ แล้วก็บวกโจมตีแรง อาวุธใหญ่ขึ้น อาวุธอยู่นานขึ้น แล้วก็บวก วิ่งเร็วนะครับอีก 5% นะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการชุบชีวิตขึ้นมาครับ โดยการที่เราจะปลดล็อกการนี้ได้เราจะต้องมาเล่นละครที่ชื่อโคชี่นะครับ ให้เลเวล 99 ด่านไหนก็ได้ครับ ก็ต้องใช้คู่กับหนังสือชุบชีวิตด้วยนะครับ การ์ดใบถัดมานะครับ เป็นรูปกลมๆ แล้วก็มีลูกศรออกมานะครับ สัญลักษณ์รูปตัว V นะครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่ม Projectile Speed ก็คือพวกอาวุธปาทั้งหลายที่แบบออกจากตัวเราไปครับ จะเพิ่มความเร็วขึ้นมานะครับ อย่างต่อเนื่อง โดยที่จะเริ่มตั้งแต่ลบ 50% นะครับ ถึง 200% ทุกๆ 10 วินาที ก็คือ มันจะวนสลับไปครับ เดี๋ยวยิงช้า เดี๋ยวยิงเร็วครับ สลับกันไป ไอการนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะ ผมใช้แบบเวลาใช้คู่กับพวก อาวุธที่ เป็นอย่างพวกอะไรอะพวกหนังสือไบเบิลหรืออะไรเงี้ยครับ คือมันจะวนรอบตัวเร็วมาก แล้วทุกครั้งที่มันหมุนเร็วๆเนี่ย แปลว่าศัตรูก็จะโดนหนังสือเนี่ยโจมตีถี่ขึ้นนะครับ ก็จะสามารถทำ damage ได้เยอะอยู่ โดยการที่จะปลดล็อก การ์ดใบนี้นะครับ ต้องเล่นตัวละครกิโอวาน่านะครับ ที่เป็นผู้หญิงขี่ไม้กวาด แล้วก็ มีแมวเป็นอาวุธนะครับ ให้ได้เลเวล 99 นะครับ ด่านไหนก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็ใช้คู่กับถุงมือเหล็กนะครับ การ์ดใบถัดมาสัญลักษณ์เป็นรูปจุดๆๆเป็นวงกลมนะครับ สัญลักษณ์ VI นะครับ อันเนี้ย จะเป็นการ์ดที่เราได้มาใบแรกเลยนะครับ จากกาโร่ทาวเวอร์ก็คือพอเราเก็บ ไอตัวสัญลักษณ์รูปไพ่เนี้ยในแผนที่อะครับ เราก็จะได้ไพ่ใบนี้มาโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเอฟเฟกของไพ่ใบนี้คือทุกครั้งที่เรากินอาหารนะครับ หรือว่าเราใช้พวกอาวุธที่มัน regen เลือดของเราเนี่ย เลือดเราจะเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัวนะครับ สมมติว่าเราเคยเก็บไก่ 30 เนี่ย ก็จะเป็น 60 แล้วไอ้ damage 60 เนี่ย มันก็จะเอามาเป็น คำนวณมาเป็น aura damage นะครับ ทั้งแผนที่นะครับ กับทุกตัวละครที่เป็นศัตรูเราอะครับ ผมจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็มันก็จะอิงตามที่สมมุติว่าเราแบบ กินเลือดได้เยอะอย่างเงี้ย เราก็จะทำ area damage ได้เยอะขึ้นนะครับ การ์ดใบนี้ก็ เหมาะสำหรับคนที่จะเอามาไว้ใช้เก็บตัวละคร death นะครับ ที่ใช้ค่า death ก็คือพวกตัวละครศัตรูเนี่ยมันจะไม่มาตายใกล้ๆเรานะครับ ในช่วงแรกก็จะทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงการเก็บเพชร EXP ได้นะครับ การ์ดใบถัดมานะครับ เป็นรูปมือกำลังเอื้อมไปหยิบอะไรกลมๆนะครับ สัญลักษณ์ของมันคือ VII นะครับ อันเนี้ย การ์ดใบเนี้ยทุกครั้งที่เราใช้อาวุธที่เป็น projectile นะครับ ที่อยู่ในรูปทางด้านขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีด ขวาน เคียว ปืน หรือรถเข็นนะครับ อาวุธพวกนี้เวลาเรายิงออกไป สมมุติว่าปกติเรายิงไปโดนที่ขอบ map นะครับ มันก็จะหายไปใช่ไหมครับ แต่เนี้ยเวลาเรายิงไปโดนขอบ map นะครับ มันจะกระเด้งครับ กระเด้ง 3 ทีนะครับ ก่อนที่มันจะหายไป แล้วมันก็จะ สามารถวิ่งทะลุ กำแพงแล้วก็ศัตรูได้ด้วยนะครับ การ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้พวกสายปืนหรือว่าเคียวอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอาวุธมันจะสามารถกระเด้งกลับมาโดนศัตรูทำให้สามารถตีศัตรูได้หลายฮิตขึ้นนะครับ การปลดล็อกการ์ดใบนี้นะครับ เราก็จะต้องเล่นตัวละครเกนนาโร่นะครับ ให้ได้เลเวล 99 นะครับ ถึงจะได้ปลดล็อก การ์ดใบถัดมานะครับ สัญลักษณ์รูปเหมือนมือคนเหมือนจะมาประสานกันนะครับ สัญลักษณ์ XI นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆอันเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นของอาวุธเวทนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราใช้พวกอาวุธเวทไม่ว่าจะเป็น คาถาเวท คาถาไฟ ไม้กางเขน หรือว่ารถเข็นนะครับ อันเนี้ยมันก็จะสามารถเด้งสมมุติมันออกไปที่ขอบ map มันจะสามารถเด้งกลับมาโดนศัตรูได้อีกนะครับ แล้วก็ทะลุศัตรูได้ด้วยครับ โอเคครับ การปลดล็อกก็คือต้องเล่นตัวเอลเมดาเนี่ยครับ ให้ได้เลเวล 99 การ์ดใบถัดมานะครับ รูปมันจะคล้ายๆรูปตัว S นะครับ สัญลักษณ์ XVI นะครับ การ์ดเนี้ยเมื่อเราใช้มีด ใช้แส้ ใช้ขวานนะครับ หรือว่าไอตัวมีดบินเนี่ย ก็จะสามารถทำ critical hit ได้นะครับ โดยที่ damage จะเพิ่มขึ้น 1 เท่าตัวนะครับ การ์ดนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไว้ฆ่า death นะครับ ถ้าใครอยากฆ่า death เนี่ย เราก็อาจจะมาเก็บการ์ดนี้ก่อนก็ได้ครับ อาจจะทำให้เราตี death ได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตายเร็วขึ้น โดยการปลดล็อกก็จะต้องเล่นตัว lama นะครับ ให้ได้เลเวล 99 ครับ เราสามารถปลดล็อกตัวละคร lama ได้นะครับ โดยการที่ไปที่แผนที่ที่ 1 นะครับ map แรก แต่ว่าเราจะต้องมีตัวแผนที่ที่ได้จากด่าน 3 ก่อนนะครับ แล้วกดดูแผนที่ให้เราดูรูปลูกกะโหลก มันจะมีรูปกะโหลกสีม่วงอะครับ ให้เราไปเก็บกะโหลกนั้นอะให้ได้ภายในก่อน 10 นาทีนะครับ แล้วให้เราถือไว้ที่ตัวเกิน 20 นาที ก็คือต้องเล่นให้จบ 30 นาทีครับ แต่ว่าทำไงก็ได้ให้ถือไอตัวกะโหลกเนี้ยให้ได้เกิน 20 นาทีครับ แล้วก็จะปลดล็อกตัว lama มาได้ครับ การ์ดใบถัดมานะครับ สัญลักษณ์มันจะเหมือนรูปคันธนูนะครับ ชื่อ XVII นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นการ์ดที่ใช้เพิ่ม duration ของสิ่งของนะครับ เช่น สมมุติว่าเราใช้สมุดไบเบิลใช่ไหมครับ มันจะมาวนรอบๆตัวเราครับ คือการ์ดเนี้ยมันจะเพิ่มได้ถึง 200%ครับ ก็คือมันอาจจะวนนานขึ้น หรือถ้ามันไปที่ลบ 50%เนี่ย มันก็อาจจะวนแบบแป๊บเดียวนะครับ แต่ก็อันนี้ก็สำหรับตัวผม ผมคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นจะได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากปลดล็อกเนี่ย เราก็สามารถไปเล่นตัวละครป๊อปพีเนี่ยครับ ให้ได้เลเวล 99 นะครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยลองนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่การ์ดใบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครลองเล่นแล้วแล้วแบบเฮ้ยใช้คู่กับอาวุธนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็รบกวนแนะนำหน่อยนะครับ ส่วนการ์ดใบสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นรูปลูกกลมๆนะครับ คล้ายๆพระอาทิตย์นะครับ ชื่อ XIX นะครับ Heart of Fire อันเนี้ยทุกครั้งที่เราใช้อาวุธปาครับ ไปโดนกับพวกของที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกไฟอะครับ มันจะสามารถทำให้เกิดระเบิดเป็น area เล็กๆได้นะครับ หรือเวลาที่เราโดนศัตรูแบบเข้ามาโจมตีที่ตัวเราเนี่ย ศัตรูก็จะโดนระเบิดไปด้วยนะครับ ซึ่งการนี้ผมก็ว่าผมใช้เกือบเกือบทุกรอบนะ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นแบบ damage แบบจะๆนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบใช้คทาไฟอยู่แล้วใช่ไหม ผมก็จะเลือกไอ้การ์ดใบเนี้ยมาทุกครั้งเลยนะครับที่ผมเล่น ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมือนเราก็เพิ่ม damage ของคทาไฟเราได้นะครับ ครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของการ์ดแต่ละใบแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ที่หน้าจอแรกเข้าเกมนะครับ แล้วกดทางขวาที่เขียนว่า unlock อะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็จะสามารถดูได้ครับว่าการ์ดใบไหนที่เราปลดล็อกไปแล้วหรือยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ก็จะมีชื่อตัวละครเขียนอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็สามารถไปตามเก็บการ์ดกันได้นะครับ ลองเช็คดูครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบาย